ว่ากลุ่มเราไม่มีใครชูวับชูวับเท่าผมหรอก
คิดถึงน้องเอิร์ธกับพี่ก้องเลยเพลงนี้
ก็ต้องชูวับชูวับแล้วแหละ
ใคร
พี่
อันนี้ของเพลงของใคร
สนุกสนุกกันหรอ
ร้องเพลงนี้ก่อนไม่เคยฟัง
นี่เพิ่งร้องเพลงนี้
So of the Six อะไรเอ้ย
เออ
เออคนอื่นไม่ค่อยรู้อ่ะ
one two three so
มันเป็นเพลงของ
อ๋อ
เอ เอส
เคยฟัง
อาจจะเจือจางทุกเรื่องราว
เอาปากกามาเปล่า มีปากกาไหม
มีเพียงคำเดียวพอให้เธอชื่นใจ
เพราะร้องได้อยู่คนเดียวอยู่แล้ว
เอ้ยเคยฟังไหม
มันเลวร้ายแค่ไหน พรุ่งนี้ต้องเจออะไร ฉันรักได้เพียงแค่เธอ
เนี่ยในท่อนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะ พ่นไฟใส่กันเลย
ถังเบียร์ต้องร้องเพลงนี้แน่เลย
เออใช่มี
แน่นอน
ad-lib ด้วย โอ้ยเยอะเพลงเนี้ย
เออ โอ้ ขนาด
เกินคำว่า
ไอ้
เพลงนี้มันเศร้าถังเบียร์จะร้อง อาร์ แอนด์ บี
มันไม่ใช่เพลงเศร้า
มันเป็นเพลงโชว์อะ
มันเป็นเพลงบอกรัก บอก
เพลง
บอกคนรักว่า เตือนว่าเรายังรักกันอยู่อะไรเงี้ย
เพลงนี้พี่ก็อยากร้อง
เหมือนแบบว่าต่อให้ต่อให้จะแบบเจอ
สรุป
ไอ้
ปัญหาอะไร
คือ
เทนเทนร้องเพลงอะไรได้บ้างนะเพลงหนึ่งรัก
ก็แบบ
เพลง
แท้
อ่าแล้วก็
การเวลา
ใจรักแล้วก็พาราดอกครับ
บิมว่าบิมเจอพี่ริวอีกแน่เลยวะ
ประมาณ
สามเพลง
บิมเจอพี่ริวอีกแน่เลย
ลอง ลองร้องรักแท้ให้พี่ฟังนั้นได้ไหม
เพลงอะไรชัวร์
รักแท้เอาหาเนื้อหาเนื้อรักแท้ดิ
พี่อยากร้องเพลงช้าแล้วอะตอนนี้
นี่ไง
ไม่อันนี้ บิมคือบิม
พูดเลยนะพี่
เอาเพลงที่ตัวเองถนัดเพื่อที่จะชนะ
ต่อให้นานเพียงใดรักแท้
อืม เอ้ามันมีสองเพลงเองเนี่ย
ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรและน้อยลงไปตามเวลา
ทำไมผมมีสองเพลงอ่ะ
ไอ้นี่มาเอาที่เอาอะไรสองเพลง
เพื่อเหินฟ้าร้องเพลงนี้
เออจริงจริงคิดถึงผมก็เข้าอันนี้ลองดู
ใช่เฮิร์นฟ้าจะร้องสองเพลงกับรักเธอตลอดกาล
อันนี้มันจะมีหน่อย
รักเธอตลอดกาล
อืมเพลงเผื่อลืมเหินฟ้าก็ชอบนะ
รักเธอตลอดกาล
มันร้องได้ทุกเพลงอ่ะ
พี่พี่พี่ร้องเพลงไหน
มันอะไรก็เกิดขึ้นได้
รักเธอตลอดกาล
ถ้ามีปาปริก้า
เพลงไหน ร้องไง
ไม่ว่าจะนานเท่าไร
โอ้ยเออว่ะเสียงพี่เหมือน
รักเราจะไม่มีวันตาย
เออเหมือนเหมือนเหมือนว่ะ
ไม่ว่านานเท่าไร หัวใจจะผูกกัน
อันนี้มันคนละเพลงเหรอ
คนละเพลงนี่
ไม่ว่านานเท่าไร
อันอันนี้สุภาพบุรุษอันนู้น
ผมไม่ขออะไร
แม้จะ
เรื่อง
อ่ะเพราะผมร้องได้เกือบหมดอ่ะแต่ขออินกับเพลงอ่ะขอเพลงที่
นานสักล้น
หุยใครร้องเพลงนี้ต้องหล่อ
คิดว่าอินได้ไหม แค่นั้นอ่ะ
เออเอา
มากๆอ่ะ
รักเธอคน
เป็น ใคร
เพลงจากเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพอ่ะ
เดียว
ไม่งั้นก็ต้องเป็นพี่บี
มันควรจะเนียบมากอ่ะถูกว่า
พี่บีมอ่ะไม่งั้นก็พี่
ไม่ไม่ก็ต้องยอมแพ้
เพลงนี้เราก็ร้องได้เหมือนกัน
เว้นกับเว้นเว้นกับเนี่ยลองร้องกันดูกับเพลง
ก็ต้องยอมอ่ะ ก็ต้องยอมอ่ะ
พี่บีมนี้ก็เข้ากับพี่นะเพราะเพลงนี้
เข้าใจปะ
มันต้องดูเนื้อเสียงด้วย
ใช่
มันต้องดูเนื้อเสียงด้วย
แต่บางทีมันก็ต้องยอมบ้างปะ ยอมอ่ะ
ต่อให้นานเพียงใดรักแท้
จริง ถ้าเหินฟ้า
เนี่ยไอ้ฟุกก็ได้
ยัง คงเป็นรักแท
ไม่บีไม่เอาเพราะว่าจะเอาไปสู้เหินฟ้ามัน
้ ไม่มีวันจะแปลหรือน้อยลงไป
รู้รู้สึกว่าเปลือง รู้สึกว่าเปลืองอ่ะเข้าใจปะ
ตามเวลา
ไอ้ฟุกก็ได้
สู้ก็ยากอ่ะ เมื่อวานเจ๊ไม่เปลืองเลยนะ
ถึงแม้ มัน
เฮ้ยไม่อย่างนั้นพี่เอเข้าทางไง
ไม่พี่ว่าทั้งหมดมีบีมาสู้เหมือนกัน
แต่เชื่อไหมว่าเพลงเนี้ย ทางเบียร์ร้องชัวชัว
เป็นไปได้ครับ
ลองดิฟุกร้องให้พี่ฟังอีกทีดิ ฮุกฮุก
เอาทั้งหงนะ เพื่อวันใดที่เธอลืมไปว่ารักกันหรือเปล่า
ไอไอเทร้องได้ไหมเพลงนี้
เพื่อวันเวลาที่เดินผ่าน
มันต้องฟูกว่า
อาจจะเจือจางทุกเรื่องราว
นะลองไปด้วยเหรอ
พอได้
ลองลองลองดิ
มีเพียงคำเดียวพอให้
ตอนนี้ยังไม่ได้มันมันเคยฟังนานแล้วพี่มัน
เคยฟัง
เธอ
ลืม
ชื่นใจ
แต่เคยฟัง
หาก หากว่าความเป็นจริงมันแล้วรัก
โอ้แล้วถ้าถ้าร้องเพลงรักเธอตลอดกาลแล้วล่ะแฟนนั่งอยู่นะโอ้โห
แค่ เธอ จะไม่ จะไม่ขอพรใดๆ
น้ำตาร่วงแน่
แต่เป็นไม่ได้ว่าเขาอาจจะเอาถังเบียร์จับอะไร
มีเธอเป็นไม่ใช่แค่ความฝั
แล้วอย่าไปยึดว่าเขาตัวไหนดีอ่ะเรา
ไม่เกี่ยวไม่
น
เราเรา
เกี่ยวเอาตัว
มี
เอา
เอาตัว
เธอในทุกวัน
เราเอาเราที่เราคิดว่าเหมาะดี
ที่รักกันอยู่ตรงนี้
ที่เราคิดว่าจะออกมาดีแต่ละคนอ่ะ
บิมว่าเหินฟ้าร้องเพลงนี้
อืม
เพลงแรกใช่ไหม
ไม่แน่นะเว้ย
ไม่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 พี่ต้นก็เหินฟ้า
ไม่
ไม่พี่จะลองใจรัก
เดี๋ยว เผื่อมันทำอย่างนี้
ใจร้องร้องไงอะ
นี่นะมันยิ่งแบบแนวแนว
เมื่อดวงใจ
ใจมีรัก
ดูผู้ชายทีมดูอ่ะ
เปรียบดังนกล้อ
ผู้ชายทีมก็มีพี่ริว
ถังสู้ได้
บินไปไกลแสนไกล
มีตองเหินฟ้า มีถังเบียร์ ใครสองคนวะเทมเทมนั่นเหนื่อย
ริวร้องพาราดอก
หัวใจก็
เผลอๆ
เทมมาเจอเพลงพวกนี้หนักนะลอยลับไปอาจจะชอบอยู่
หัวใจฉันก็เทมร้องชูวับชูวับเปล่า
ประมาณนั้นน่ะ
ลิบไปถึงแดนดิน
แต่เมื่อกี้เทมบอก
แต่แต่เท
ที่
เทมเทมอ
ม
ไร้หัวใจ
ยากร้องเพลงช้า
โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋
เทมก็ต้องฝึกแล้วแหละถ้าเทม
เทม
ย
จะร้องเพลงช้า
เทมจะไม่เข้าใจเนื้อเนี่ยในเทมปัญหาเหมือนกันสงสารเนาะไม่
ใช่ อืม
แต่เขาขยัน
ไม่ไม่ใช่ว่าเราจะแบบไม่ว่าเขาไม่เก่ง
ใช่ อืม
คือแต่ถ้าเขาได้เนื้อแบบแบบไอ้นี่แล้วเขาเก่งมากเลยแบบเพลงเมื่อวานอะ
อืม
แต่แต่ตอนนี้ปัญหาเขาคือแบบมันซีนอะมันเป็นซีนอะ แล้วเราเราจะเดาไม่ออกเลยว่าเทมจะร้องเพลงอะไรทีเนี้ย
เนี่ยพวกลองได้สองเพลง
นี่
เทมอะนะ
ไม่รู้
แล้วสองเพลง
เราจะเดาไม่ออกว่าเทมร้องเพลงอะไร
ถามว่าเพลงนี้
ลืมเผื่อลืมอ่ะ ขาดกว่าเผื่อลืมขาดกว่า
ใช่ใช่
อืมใช่
ใช่ค่ะ
รู้สึกเหมือนกันแต่ก็แอบรู้สึกว่าเฮ้ยอยากร้องกับเหินฟ้าแต่ก็
ใช่ครับ
เพลงถ้าเพลงที่ตัวเองถนัดมันก็ดีกว่า ต่อให้ ไฟกับถังเบียร์แล้วแพ้มันอีกเราก็ทำได้ดีที่สุด
นี่ไหม เหงาเข้าใจ
ลองร้องดิ
ลองลุกลุกนี่ไหม
เออ
อยู่คนเดียวมันเหงา
เนี่ยให้ชัวร์
อันนี้เอาลุกนะนี่เอาลุกนะ
เท่าไร ดีกว่า
เอาดิ
ลองลองร้อง
คนใจ
เอาลุกอ่ะเอาลุกก่อน
ดิลอง
เอาลุกนะนี่คือเอาลุกนะ
ร้ายเข้ามา
คืออันนี้คือแบบลองลองลองก่อนแล้วแล้ว
เทนลองร้องเทนลองต้องลองร้องก่อน
นี่ไม่ได้จับยานะพี่ลองให้ลองดูเฉย
อยู่คนเดียวมันเหงาเท่าไร
อยู่คนเดียวมันเหงา เท่าไรดีกว่าคนใจร้ายเข้ามา
ถ้า ถ้าตอนนั้น เอามาใช่เราชอบแบบ
มาทำให้เจ็บ
มาทำให้
โอ้ พี่
เออนั้นพี่เบนก็ต้องรักแท้
ให้มีน้ำตาเพียงวัน
แพ้โดมนะ
ไม่ใช่
ฟรีๆอยู่คน
รักอยู่เหนือ
อ๋อแล้วแพ้อยู่เหนือเจ้าพระยา
เดียวมันเหงา
เออ
เข้าใจ
บอกว่ะ
พี่ลองร้อง
ฟุกร้องเพลงไหนก็เป็นเพลงฟุกหมด
เสียงผมอ่ะ พี่ร้องเพลงไหนก็เป็นเสียงพี่ไปแล้วข้าผมร้องเพลงพี่เอยังเป็นเสียงฟุกเลย
อันนี้อันนี้คือคือพี่พี่มองรู้เฉยๆนะพี่ไม่ได้แบบว่าต้องให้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 เธอร้องนะ
ไม่ตอนเนี้ยเอาตอนเนี้ยเหลือ
จากชีวิตคนไม่มีใครคนหนึ่ง
ยังไง ยังไง ยังไงก็ต้องให้
ได้รู้ซึ้งและ
พี่โดมพี่เอ
ดูดูจะเหมาะกับกับพี่พี่นะ
เข้าใจ
ใช่เดี๋ยวมัน
เหมาะ
พี่
มานะ
มาก
รักอีกอะเออ
เหมาะมากจริงๆ
ปวดขี้
ไอ้ที่ตดไอ้ที่คน
เออว่าเผื่อลืมก็
อันเนี้ยอันเนี้ย คือ
เป็นฟุกอ่ะเหมือนอะ
ตอนตอนเนี้ยตอนเนี้ยเหลือเหลือพี่สองคนเนี้ย
ให้ฟุกใช่ไหมเผื่อลืมอ่ะเอาเนื้อเพลงไปเลยนะ
เหลือรักแท้เหลือการเวลากับเพลงเนี้ย
เออ
ฉันก็ไม่ต้องกา
เทนอยากร้องเพลงไหน
ร แค่มีเธอ
ถามเทนไม่ต้องยังไม่ต้องไม่ต้องอันนี้
บินไปไกลแสนไกล
ก็ได้เหมือนกัน
มันได้ทุกเพลงอะหน้ามันอะ
เออ
ได้ทุกเพลงเลยอะไอ้ถังจริงๆหน้ามันอะ
หัวใจฉันก็ลอยลับไป
ในที่รักมันก็ได้หน้านะหน้ามันแบบลงให้ได้หมดเลยอะ
ที่ใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย
เอางี้ดีกว่า ถ้าพี่ต้นลงเพลงไหนอ่ะ ถ้าเป็นเพลงเนี้ย ให้พี่ถังไปสู้
จะเกรงกลัวฉันใด
เอาหน้าตาสู้อ่ะ
ไม่
ใจเรานั้นแน่น
ก็เสียง ก็เหมือนเพลงแรกที่ที่เจอกันป่ะเออ
ขอ
ก็เพราะพี่ต้นหล่อถูกป่ะ
ใจรักจริง
แล้วจะเอาไม่หล่อไปสู้มันก็ drop ถูกป่ะ
เอาเอามาดิ
หล่อทุกคนเหรอ
หยิบหยิบหยิบมาดิหยิบ
จริงป่ะ
พี่ต้นหล่อทุกคน
โอ้ใจ
อันเนี้ยพูดจริงๆนะเหินฟ้ามันได้ทุกเพลงอะ
เดี๋ยวฟ้าได้ทุกเพลงครับ
ใช่แล้วเราแบบ
เผื่อเผื่อรักก็ได้
เสียเปรียบ พี่ไม่ได้ว่าเทนร้องไม่ดีนะแต่คือ
โอ
ดูดูตัวก่อนดู
้ใจ
ใช่
มวย
นะเออ
ดูดูคู่ชก
ก็ต้องก็ต้องยอมถูกป่ะเราจะไปสู้เหินฟ้ามันก็ไม่ได้ถูกป่ะ
ถึงเธอร่ำไป
เช่นพี่ เช่นพี่เบนซ์อย่างเงี้ยจะไปสู้เหินฟ้าพี่เบนซ์ก็มีแบบ
ไอเนี้ยสู้พี่ริว
ใจมีรัก
เขาไม่อยากให้พูดเดิมหรอก
มอบแด่ใคร
นี่นี่ก็สู้ได้ถ้าความ
เขาก็ไม่ได้ห้าม
ถ้าพูดถึงอะนะ มันได้อะ
ต้องดูคู่อ่ะ
ดูคู่ด้วย
ขอให้เธอมั่นใจรักจริง
ดูอย่างเมื่อวานดิถ้าเกิดว่าไม่ใช่พี่นะเพราะว่าคือมันเป็นทางของพี่ไง
ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแอบอิงรัก
ลองเอาคนอื่นดิ
ใช่
แล้วไม่ใช่ทางด้วยแล้วหล่อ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 ไม่สู้ด้วย
โดนคนอื่นก็โดนดิ เมื่อวานค็อกเทลไม่ใช่พี่เอโดนนะครับพูดเลย
เขาเพราะว่าเราไม่หล่อสู้มันอยู่แล้วอ่ะมันหล่อมาก
เมื่อวานถ้าเป็นแผนแรกที่เอาคุกเข่าเป็นถังนี่โดนนะครับเมื่อวานโดนนะครับ
เน่าแพ้แพ้แพ้ยับอ่ะ
พูดเลยเมื่อวานไม่ไม่ใช่หน้าตาสู้ไม่ได้นะแต่โดนยังไงก็โดน
อืมแล้วก็แบบถ้าพี่ไปมาลีนี่ก็อาจจะเละเทะ
โดนเหมือนกัน
อืม ถือว่าสูสีอยู่
หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันเธอคงแน่ใจขอวอน
เพลงกันได้เหรอ แล้วแพ้อีกอะเหนือเหนือเวลาดิ
ปล่อย ใจร้างลา
แต่รักแท้ถ้าหน้าตานั้นสู้ไม่ได้จริง
โอ้ใจ
พูดดิ
รักเธอ
ทางนู้นเขาต้องจัดเพลงแบบสุภาพบุรุษเขาต้องดูลุกเหมือนกัน
คิดถึงเธอ เฝ้า
ใช่ไม่พี่ต้นไม่พี่ต้นก็เหินฟ้าแน่นอนต้นเหินฟ้าสองคนแน่นอนไม่ใช่พี่ริวอ่ะ
หา โอ
แต่ไม่ใช่ว่าพี่เขาไม่หล่อแต่เขาว่าไม่น่าใช่พี่ริวใส่ไอ้ริวริว
้ใจ เออ
น่า
แต่พี่ริวก็ร้องได้อะเสียงพี่ริวโคตรเพราะเลยเพลงนี้
ได้ ละเมอ
ไม่
ถึงเธอล่ำไป
พูดเลย พี่ริวเสียงโคตรเพราะอ่ะ
เพราะ
พี่ถัง พี่ถังอย่ากดน้องนะแต่คือ
ใจมีรัก
ที่น้องวางแผนนะ
มอบแด่ใคร
พี่ถังต้องพี่ต้นจริงๆถ้าพี่ต้นอยู่หลักแท้ ถ้าพี่ต้นอยู่ รักแท้เหนือกาลเวลา พี่ถังก็ต้องแต่พี่ถังโอเคป่ะ รักแท้เหนือกาล อะไรนะครับ
เพลงนี้ไม่ถนัดเลย
แล้วจะออกกำลังกายไงครับ จริงเหรอ
ฝั่งนู้นเขาออกกำลังกายกันเราออก
แล้วพี่อาบน้ำอยู่อะยังออกออกกำลังกายไง
ร้องยากอยู่ ใช้เนื้อเสียงเยอะ
ไม่ผู้ชายออก
อะไรนะหนู
เอาเอาเอาลืมเนื้อเพลง
ถ้าออกกำลังกายยังไม่อาบครับเดี๋ยวออกกำลังกายก่อนครับ โอเคครับ
เพลงผู้หญิงตอนนี้ผู้หญิงเราเหลือสี่คนเหรอ เฮ้ย
สี่จ้า
เราออกในนี้ได้ไหม
ออกในนี้แหละข้างในน่ะข้างนอกหนาว
วันนี้อะพี่ ข้างนอกโอ้โห
ข้างนอกฝนตกนิดนึงตอนบีมออกไปบีมก็เลย
ได้รักเธอก็พอแล้วร้องยังไงวะ
ไหนขอดูหน่อยพี่
ของผู้หญิง
เชื่อไหม
เอาเนื้อมาดิพี่ได้อยู่
เชื่อไหมเขาเอาเต้ยโซโล่เดียว อยู่แล้วเต้ยไม่เหมาะกับกลุ่มหรอกความสามารถมันล้น
เต้ยแสงสุดท้ายแน่นอนดูส่งแล้ว
มีเพลงกลุ่มคือเพลงบังเอิญโลกกลมกับจะรักหรือจะร้ายใช่ป่ะ
อืม
รักจะร้ายนี่น่ากลัวมากเพลงนี้
รู้ว่าใครหรอ มีแน่นอน เสียงพลัง
พี่แตงโม อยู่แล้ว แต่ก็ไม่แน่บังเอิญโลกกลมด้วยเพลงมัน
เธอจะดีหรือเธอจะร้ายเสียงเสียงมันสูงพอตัวนะเสียงหมู
ถ้าถ้าไม่แสงสุดท้ายก็จะร้ายจะร้ายอ่ะ
เราเดาไม่ได้หรอกว่าใครอยู่อยู่ตรงไหนใช่ป่ะ
ใช่ เดายากมาก
เพราะว่าทีมนั้นมันมั่ว
เราก็เดาเรายากเหมือนกัน
ทีมนั้นมันแบบ แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เลยแล้วแบบ
ได้หมดเลยมันได้หมดเลยอ่ะ
พอถึงเวลาเห็นไหมจะไปคิดว่าเหินฟ้ามาร้องภูเขา
เขาเก็บทีเด็ดมาไงเราไปเผยเยอะเกิน
อืมเรา เขาก็ไม่รู้หรอกถ้าพี่มาร้องรักเธอตลตลอดเวลาตลอดกาลหนาวเหมือนกันเนี่ยเอาดิ
เอาเนี่ยสองเพลงเนี้ยผมอ่ะ
ฟิล์มใช่ป่ะ ไม่สนใจเพลงนี้เลยเหรอ
เออเยอะแยะพี่
เพราะในเมื่อลุกนายแม่งโคตรเหมาะเลยว่ะ
เฮ้ยแต่แต่เอาจริง
สุภาพบุรุษคุณชายรณพีเนี่ยคุณชายถังเนี่ย
ไอ้ไอ้ถังลองร้องดิตามจริง
แต่ไม่
ใช้เนื้อเสียง
มันตามจริงมันก็เออมันใช้เสียงมันตามจริงมันก็ไม่มันต้องร้องเป็นเราหรือเปล่าวะมันก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเจ้าชายหรือเปล่าวะ
แล้วแต่แล้วแต่ก็ลองพูดดู
ใช่
แค่เอา
ไง
ลองร้อง
แต่เอาจริงๆนะที่บีมรู้สึกอะ บีมว่าพี่ถังร้องเพลงนี้
พี่เบนร้องเพลงนี้ แล้วเทนร้องเพลงนี้
ถูก
คิดเหมือนผมปะ
เหมือนกัน
เออร้อยเทนถังฟ้าไอเทนชอบเพลงนี้อะ ร้านเปิด
จริงปะ
สามผู้หญิง
มันก็ร้องเพลงนี้
ใช่อันนี้อันนี้บิมไม่ได้อะไรเลยนะ
เชื่อไหมว่าผมว่าน้องมันชอบเพลงนี้ผมดูคนออก
ไม่เพลง วีวีนี้ยังไงได้หมดเลย
ไม่ไม่อันนี้ดูตามความเหมาะสมของบีมอันนี้บีมแบบเฮ้ยมันเนื้อเสียงใช่อ่ะ
ใช่ ใช่เหมือนกัน เหมือนกัน เหมือนกัน
เทนก็ต้องเพลงนี้พี่ถังเพลงนี้แล้วก็
ไอ้ถังถังมันขาด
พี่ก็ต้องเพลงนี้เพราะมัน
พี่อ่านเพลงอะไรนะ
มันลูกทุ่งมันติดลูกทุ่ง
อยู่คนเดียว
บีมบีม
มันมันติดลูกกรุง
เพลงนี้เพราะนะจะบอกให้
เฮ้ยลองร้องเพลงนี้ดิลอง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 ร้องเลย
ก็พอเมื่อกี้ฟังมันพวกนั้นมันเปิดออกกำลังกายกัน
ใคร
เปิดเพลงตีมเปิดเพลงโจทย์ออกกำลังกายกัน
เอ้ยร้องให้ฟังหน่อย
เพลงไหนพี่
นี่แหละ
แต่ไม่ชอบผมว่ามันเป็น เอ บี สลับกันเยอะมากเลย
วันนี้ก็
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผ บิน
ขาดปะ
บินไปไกลแสนไกล
เพลงนี้ก็พอทำไมวีนี้เพลงพอทุกเพลงเนี่ย
ฟังมาร้องกันฟังมาร้องกัน
อ๋อก็วีคเพลงพอ
พี่ต้นร้องเพลงเนี่ย
My Love My Song
เพลงไหนตัวร้องเพลงนี้เหรอ
เออ
รู้ได้ไง
พี่ต้นเสียงดีนะจ๊ะเมื่อวานชนะฟุกนะจ๊ะพี่ต้น
แล้วนี่เสียงไม่ดีเหรอ
กรรมการไม่ไม่ไม่หมายถึงว่ากรรมการคอมเมนต์ว่าแบบ เสียงฟุกหนาดีแต่พี่ต้นคมชัดกว่า
พี่ว่าขาดอ่ะไอ้เบสร้องขาดอ่ะจริงขาดแหลกอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ไม่รู้ว่าเขาเสียงเขาก็เสียงนี้เขาก็ขาดเหมือนกันแหละแต่ของเราก็ขาดอ่ะเอาดิ
ให้ฟุกลองไหม เมื่อดวงใจมีร
อ่า
แต่
ัก
ความชัดผมว่าพี่เบนซ์น่าจะชัดกว่า
ดังเจ้านกโผ
โคตร
ใช่เพราะ
บิน
ชัดเจนอ่ะชัดมาก
ว่าพี่เบนซ์ก็เคยร้อง
ใช่
เรื่องอักขระอะไร
มันไม่ออกลูกทุ่งเว้ย
ไม่เอาจริงๆป่ะ
โอ้ยเนื้อเพลงมีแค่เนี้ย
ไม่ไม่เคย
มันไม่ได้ออกลูกทุ่ง
บิม
ความชินอ่ะมันจะอักขระเออ
มันหวานอ่ะคือมันหวานอ่ะมันมัน
แต่แต่ถ้าพี่ต้นร้องเพลงนี้หน้าตาสู้ไม่ไหวนะ
ไม่เกี่ยว
ไม่ก็เพลง
เพลงนี้ไม่ได้เกี่ยวหน้า
บุคลิกเว้ย
เฮ้ยเพลงเพลงนี้ใจรัก
ถ้ามึง
เขาไม่ได้ตัดสินที่หน้าตาปะวะ
จริงจริง
ถ้าพี่ถ้าพี่ใจรักอะพี่รักว่ารักเพลงเนี้ย
จริงจริง จริงๆนะเพลงเนี้ยถ้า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 มันถ้ามันแต่งตัวเหมือนเมื่อวานที่ที่ร้องเพลงตีมเหมือนจิมพูเนี่ยถ้าร้องอ่ะโอ้โหแฉะ
ก็ได้ได้พี่
แฉะ
จริง มือใจมีรักพี่ก็ร้องได้ดังจะโนโพบินบิน
เพลงฟุกเนี่ย มันประกอบละครเลยเนี่ย
แต่มันมันไม่ไม่เข้าเท่าพี่เบส
ไม่ใกล้มันไม่เข้าใช่
จริงจริงจริง
เมื่อดวงใจมีรัก
อยู่คนเดียว
ไม่ว่ากัน
ถังเบียร์
มันเหงา เข้าใจ มีคนใจร้ายเข้ามาไอ้บีมก็เหมาะ
ยิ่งทำยิ่ง
ไม่เจ็บ
ไอวีมาชูว่าเหมือน
แต่แต่แต่ชูวับมันขาดกว่าแต่ชูวับชูวับขาด
นะ ชูว่าจะเหมือนกว่า ใช่ชูว่าชูว่าอะไรท่าแบบ
ชัวชัว
เออเออเออ
ปังชูวับชูวับปัง
เออ
โว้โว้โอ้โอ้
ปัง น่ะ
โอเคอะ
ประมาณนี้
เพลงนี้เขาเหมือนแบบรู้แล้วว่าใครจะร้องอะไรปะ
อ่ะก็ลองเอาประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวค่อย
อุ้ยไม่เชื่อไหมว่าเขาคิดไม่ถึงหรอกว่าพี่จะมาร้องเพลงนี้
พี่ให้ร้องเพลงอะไร หงอเข้าใจ
แล้วเขาก็คิดไม่ถึงหรอกว่าพี่จะร้องเพลงนี้ ไหนวะใจรัก
พี่โดมไง รักไม่มีวันตายอะไรวะ
แต่ไม่รักเธอ
แต่แต่รักไม่มีวันตายเขารู้
ไม่ว่าจะนานเท่าไร
เสียงโคตรเข้าอ่ะ
รักเราจะไม่มีวันตาย ไม่
มันดูหนักแน่นดีนะที่ร้อง
นานเท่าไร
เพอเพอเหินฟ้าร้องเพลงนั้นน่ะ
เออ
หัวใจ
เหินฟ้าแม่งร้องได้ทุกเพลงอ่ะ
ใช่
กัน
เมื่อกี้ฟุกฟุกร้องเพลงเผื่อลืมออกไปเหินฟ้าก็ร้องใส่
พี่ผมว่าผมว่าเหินฟ้าจะร้องเป็นรักเธอตลอดกาลว่ะ
พี่สู้อ่ะพี่ไม่กลัว พี่ไม่กลัว
เวียงที่ล่าสุดพี่ก็ชนะ
ผมก็ไม่กลัวใครเหมือนกันแหละจริง
เมื่อคืนพี่เอชนะใช่ไหม
โอ้ยไม่มีเวลาจะมากลัวใครแล้วตอนนี้
กลัวทำไมเนาะคนเหมือนกันเว้ย
ไอ้เผื่อรักไอ้นี่เผื่อลืมอะไรนี่คือเธอจะเอาใช่ไหม ชัวร์
เผลอๆแม่งฝั่งนู้นคิดคิดว่าพี่ร้องชูวับด้วยซ้ำ
ชัวร์ อ้าวแล้วจะให้ฟุกร้องเพลงอะไรก็ได้นะ
พี่พี่จะร้องได้เหรอ เพลงนั้นแหละ
นั่นแหละ
คือปุ๊กมีเพลงอื่นที่บอกอันนี้ป่ะอยากรู้พี่ถังต้องยิ้มเยอะๆพี่ถังได้เลยต้องยิ้ม
ฟุกร้องเพลงนี้ได้ กับเพลงรักแท้อยู่เหนือกันเลยสรุปเวลา
สรุปผมเอาเพลงนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวมันมันจะไม่มีใครอะไรหรือว่าอะไรจะเปลี่ยนอะไรอีก
โอ้ยแต่เพลงเนี้ยเหมาะกับฟุกสุดละ มี ad-lib มี อาร์ แอนด์ บี อยู่
แต่แต่แต่เพลงมันมี ad-lib ไงเหมาะกับฟุกมาก
ไม่รังเกียจ แต่ใครจะเดินเข้ามาทั้งนั้น
เพลงมัน อาร์ แอนด์ บี ด้วยแหละ ราคา
เป๊ะ
ฉันมันคนใจเป็นแพ้
เป๊ะ แล้วหล่อเหมือนกัน
การแย่งเมื่อวานวันนี้แค่ยังวันวัน ไม่อยากจะหางานให้ใจ อยู่คนเดียวมันเหงา
แล้วหล่อแล้วหล่อด้วยแล้วแล้วอยากมีผู้หญิง
เท่า ไร ดีกว่าคนใจร้ายเข้ามา
ยิ้มเยอะๆ
มาทำให้เจ็บ
เออยิ้มเยอะ
ให้มีน้ำตาให้ผิด ฟรีๆมันคือสูงเหรอวะ มันเหงาเข้าใจก็ประคองตัวไว้อย่างนี้ ถ้าเจอไม่ดี ไม่มีคงปลอดภัยสักกว่าเออ
ๆพี่ถังโอเคป่ะ
เอออันนี้แหละ
โอเคนะ
เฮ้ยอันนี้ก็ลง
แมวเหมือนวีคที่แล้วนะ แมวเหมือนวีคที่แล้วนะ
เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้ทุกคนยกเว้นยกเว้นน้อง
คิดเอาว่าใช่ต้องใจแน่ๆเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้เธอแค่
ร้องได้ จริงจริง
กูก็รู้ว่าชอบ
อยากร้องเพลงอะไรเพลง
แต่มันพูดไม่ได้เย่เย่เย่
นี่เอาเอาตามขู่เลย
อะไรที่พูดยาก
อยากร้องเพลงอะไร
เป็นอะไรที่พูดยาก
บอกให้ปากกามา รีบปากกามาให้
พี่พี่พี่เพนร้องได้ไหมสามเพลงนี้
ใจรัก
ก็ประคองใจไว้อย่าง
ไอเพลงร้อง
เธอที่รักร้องร้องก่อน
นี้
ไอทางปิดเพลงก่อนดิ
ใจรักใครร้องพี่เบนพี่เบนร้อง